สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้เราสิมาให้เบิ่งก็คือหมูแม่มันคลอดลูกหมูคลอดลูกตัวนี้ก็สิ ลักษณะของหมูแม่คลอดลูกตัวนี้ก็คือมดลูกมันออกเนาะลักษณะของมดลูกออกจะมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ลักษณะของมดลูกออกซึ่งในกรณีที่แม่หมูมดลูกออกแบบนี้ สามารถคลอดลูกเองได้บ่คลอดได้เนาะจ้ะตอนนี้คือมันคลอดได้แล้ว3โตเนาะเราก็มานั่งสังเกตอาการเบิ่งว่าหมูคลอดลูก ดีบ่ แต่ว่าบางที่ในกรณีที่หมูแม่มดลูกออกบางตัวบ่สามารถที่สิคลอดเอง ได้ก็มีคลอดได้ตัวเดียวตัวต่อไปก็บ่สามารถคลอดได้แต่ว่าลูกน่ะพร้อมที่สิออกแล้ว แต่ว่าแม่น่ะบ่สามารถที่สิคลอดได้กรณีนั้นก็มี แต่ว่าในกรณีตัวนี้เราก็ต้องเบิ่งไปก่อนว่าหมูนี่สิสามารถคลอดลูกได้เองเบิดซุโตบ่ เอาบัดทีนี้เราสิรู้ได้จั่งใดว่าหมูสามารถคลอดลูกได้เองเบิดซุโตบ่เราก็ต้องสังเกตว่า หมูที่คลอดเนี่ยระยะเวลาในการคลอดแต่ละโตมันใช้ระยะเวลาห่างกันปานใด บางตัวอาจจะคลอดไป1นาทีคลอดมาอีกตัวหนึ่งหรือบางตัวอีกจะ5นาทีคลอดมาอีกตัวหนึ่ง หรือในกรณีที่มันผิดปกติก็คือ มันจะ ผ่านไปเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้ว มันยังบ่สามารถที่สิคลอดออกมาได้อีก แบบนั้นเราจะต้องจกซอยเราก็ต้องจกซอยเอาออกมา เป็นหยังคือต้องจกซอยเพราะว่าถ้าเราบ่จกซอยเนี่ย โอกาสที่หมูลูกหมูในท้องน่ะสิตายเบิดน่ะมันมีโอกาสสูง บ่ได้ตายทั้งลูกนะคะอาจจะมีแบบกรณีคลอดบ่ได้เน่าตายในท้องอาจจะ แม่ตายนำก็ได้อันนี้เราก็เป็น เคสตัวอย่างให้เบิ่งเนาะตอนนี้มันคลอดได้3ตัวแล้วเราก็บ่รู้ว่าเราสิได้จกซอยบ่เราก็ต้องติดตามกันเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันจะคลอดเองได้บ่ ซึ่งบัดทีนี้ในกรณีที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เอ้าเราสิจกแบบใด เราสิจกแบบใดมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ เนาะ ก่อนหน้านี้เราก็สังเกตมาแล้วว่าหมู3ตัวที่มันออกก่อนหน้านี้น่ะ โอ้สิมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อจ้ะ ก่อนหน้านี้มันสิมีหมู3ตัวที่คลอดมาแล้วมันออกรูใด มันออกรูใด เราก็สังเกตมาแล้วเนาะว่ามันออกรูใดแต่ว่าในกรณีที่เรามาพ้อแล้ว มันบ่รู้ว่ามันออกรูใดให้เราสังเกตก็คือว่าให้เราสังเกตน้ำคร่ำน้ำคร่ำมันออกรูใดเนาะมันเป็นแบบนี้เราบ่รู้ว่าเราสิจกรูใดแม่นบ่ล่ะ เราก็สังเกตว่าน้ำคร่ำน้ำคาวปลาของมันน่ะ มันออกหม้องใด ถ้ามันออกรูนี้แสดงว่าเราต้องจกเข้ารูนี้ แต่ว่าถ้ามันออกรูทางล่าง เราก็ต้องจกรูทางล่าง น้ำคาวปลามันจะบอกว่าเราจะต้องจกหม้องใด แต่ว่าบางกรณีคือเราเห็นแล้วว่ามันออกหูนี่แม่นบ่ มันออกหูนี่เราก็จกตามหูนั่นได้เลย เนาะ คนที่จกหมูดูๆคนที่จกหมูเป็นเพิ่นจะรู้ว่าลักษณะการจกอะ คลำๆคลำๆเบิ่งมันก็สิเข้าไปมันก็สิเป็นรูเข้าไปเลยเนาะจ้ะ รูจกเข้าไปเลย นี่ๆลักษณะมันจะเป็นนั่นเห็นบ่น้ำมันออก น้ำมันออก มันมีลักษณะคือมันเป็นคันแบบนี้เนาะ มันมีเส้นคันแบบนี้มันสามารถจกได้ทั้งนี้ทั้งนี้เลยเนาะ ตัวนี้มันสามารถจกได้สองทางมันคั่นกันแบบนี้ สามารถจกได้ทั้งสองทางเลย แต่เราก็รอเบิ่งว่าหมูตัวนี้ มันจะสามารถคลอดลูกเองได้บ่ เนาะติดตามไปนำกันเนาะจ้ะ ตามไปนำกัน เดี๋ยวจะตัดมาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันสิได้จกบ่หรือว่ามันคลอดเองได้เนาะ นะจ้ะสามารถออกเองได้เนาะ เนาะเนาะ ออกสามารถออกเองได้เนาะหูที่มันออกก็คือหูนี่เนาะ เกือบมาบ่ทัน นี่เนาะลักษณะหูที่มันออกเนาะ ตัวใหญ่เนาะค่ะคุณน่ะ ตัวใหญ่ มันจะค่อยๆออกเนาะเดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งอีกเรื่อยๆเนาะ ว่าเขาจะได้จกซอยบ่หรือว่าจะสามารถออกเองได้เบิดเนาะ คลอดอีกแล้วเนาะจ้ะสามารถคลอดเองได้อยู่เนาะ สามารถคลอดเองได้อยู่ ตอนนี้คลอดได้แล้ว หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกตัวแล้วเนาะนี่ค่อยๆคลอดเองเนาะแสดงว่าแม่นี่เขาอาจจะบ่ได้จกแต่ว่าเขาต้องรอเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะรอเบิ่งไปเรื่อยๆว่าสิสามารถคลอดเองได้บ่เนาะ ติดตามกันดูต่อไปจ้าติดตามแม่นี้เนาะคลอดอีกแล้วจ้าคลอดอีกแล้ว ตัวที่7แล้ว ควนหอยๆ ควนหอยๆเลย อากาศมันหนาว รอลุ้นหมูจนเมื่อยแอแล ติดตามไปด้วยกันจ้า แปลกเนาะจ้าเนาะ เบิ่งแหน่เมื่อกี้ ยังมดลูกออกอยู่ ตอนนี้ขึ้นเหรอ ตอนนี้ขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยนอนลงอีกก็สิออกมาอีก หัวยุ่มบ่ดีปานใด <laughs> แต่ว่าถ้าออกลูกแล้วมันบ่มีปัญหาหยังเนี่ย เฒ่าแก่เพิ่นก็สิขายออกเนาะจ้ะตัวนี้ เพราะว่าลักษณะมันสิทำลูกหมูให้บ่ได้ละจะต้องขายถิ่มละ ตัวที่7แล้วจ้า ติดตามต่อไปจ้า จากลักษณะหมูแม่นี่เป็นตาได้ลูกหลาย บ่ต่ำกว่า10โตเนาะนี่เนาะ อันนี้คลอดมาแล้ว7โตท้องยังใหญ่อยู่ เป่าต่อไปจ้า เป่าต่อไป หมูน้อยน่ารัก ติดตามกันต่อไปยาวๆจ้า ออกมาแล้วนะจ้ะ ตัวสวยมาก สวยงามมากตัวนี้ ตอนนี้ก็ได้8ตัวแล้วเนาะจ้ะ หมูนี่ ลักษณะการเจ็บท้องของหมูนี่ก็สิคล้ายๆกับคนนี่แหละเนาะ ดิ้นดิ้น เราเวลาที่จะคลอดหมู เวลาที่จะคลอดลูกอ่ะ หางหมูนี่จะซี่ออกเนาะ สั้นกีดีออกเลยเนาะ เบ่งบืนก็สิเจ็บท้องหลาย แต่ว่าในกรณีที่ หมู มดลูกออกแบบนี้ เขาจะบ่ฉีดยาเร่งคลอดมันเนาะ แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะ ซึ่ง ถ้าเราฉีดยาเร่งคลอดมันเนาะ แล้วบัดนี้มันจะปวดท้องแฮง มันจะคุ้มเบ่ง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  มดลูกมันจะไหลออกมาหลายเนาะ เวลามันคลอดเสร็จก่อนเราจั่งค่อยฉีดก็ได้ หรือว่าของสูตรผู้ใด ก็สูตรไผสูตรมันเนาะ แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วสิบ่ฉีดเนาะ เพื่อที่บ่ให้มันเบ่ง ให้มันค่อยๆเจ็บ ให้มันค่อยๆออกมาช้าๆ ค่อยๆออกเนาะ เออ เจ็บท้องแฮงเบ่ง รอเบิ่ง ออกบ่ อ้าย อย่าไปใกล้แม่สิลูก อย่าไปใกล้ค่ะ อย่าไปใกล้ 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 เดี๋ยวเราติดตามเบิ่ง เลยเนาะว่าสิได้จกบ่ได้จกเนาะจ้ะ จ้าสรุปแล้วเนาะหมูแม่นี่นี่คลอดได้ทั้งหมด18ตัวเนาะจ้ะ คลอดเอง ค่อยๆคลอด ค่อยๆออกค่อยๆออก เนาะทั้งหมดได้18ตัวเนาะจ้ะสรุปแม่นี่ ถือว่า คุณแม่แข็งแรงดี ตามนี้นะจ๊ะ ถ้าทั้งหมด18ตัว จังใดก็ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า วันนี้ก็ไปแล้วจ้า ขอบคุณจ้า